สวัสดีเจ้า วันนี้น้องจะมาแจกสูตรน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ นัวๆ ลำๆ กิ๋นกั๋นเจ้า เตรียมจดสูตรกั๋นไว้ดีๆ เน่อ ส่วนผสมก็จะมีน้ำบะนาว น้ำป๋า น้ำยำ ใส่อย่างละสี่กระบวยนะเจ้า จากหั้นก็ใส่น้ำตาล ผงนัวลงไป แตวๆ จ๋นมันไหนเข้ากั๋นดีนะเจ้า ก็ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่นลงไปเจ้า อัตราส่วนพวกของเหลวนะเจ้า น้องก็จะใส่อย่างละ 1 ต่อ 1 เลยเจ้า พอใส่กู้อย่างลงไปแล้วนะเจ้า แตวหื้อมันเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมป้อม หอมป้อมเป้อ ใส่หอมบัวลงไปเจ้า จากหั้นก็ผสมกู้อย่างหื้อเข้ากั๋นแหมรอบนึ่งเจ้า เป๋นจาใดพ่องเจ้า สีสันน้ำจิ้มแจ่วของน้องน่ากิ๋นก่อเจ้า สูตรตี้น้องเยียะนี่นะเจ้า มันจะได้ประมาณถ้วยแก๋งใหญ่ๆ เลยเจ้า ถ้าเฮาจะเยียะกิ๋นตี้บ้านนะเจ้า เฮาลดขนาดมันลงมาได้เน่อ เฮาใส่อย่างละกระบวย อย่างละจ้อนก็ปอละเจ้า พริกป่นคั่วกับข้าวคั่วนะเจ้า น้องแนะนำหื้อเยียะเอาเองเน่อ มันจะหอมกว่าตี้เฮาไปเอากาดมาเจ้า จิ้มแจ่วสูตรนี้สามารถไปกิ๋นกับหมูจุ่ม แจ่วฮ้อน หมูกระทะ คอหมูย่าง เสือร้องไห้ หรือว่าเมนูอื่นๆ ต๋ามชอบได้เลยเจ้า ใผตี้จดสูตรบ่ตัน เดี๋ยวน้องไปเขียนไว้ตี้คอมเมนต์หื้อนะเจ้า ฝากกดแชร์ กดหัวใจ๋ กดคอมเมนต์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องตวยนะเจ้า